สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ NokiaGang Channel นะครับ วันนี้จะมา review Nokia หกศูนย์สาม Symbian Belle น้องใหม่จาก Nokia นะครับ Nokia หกศูนย์สาม มีรูปทรงแบบแท่ง หน้าจอสัมผัสแบบ Capacitive กว้าง สามจุดห้า นิ้วนะครับ หน้าจอ Clear Back Display มีความสว่าง หนึ่งพัน nit เท่ากับของ Nokia เจ็ดศูนย์หนึ่ง เลยนะฮะ แผงควบคุมจะอยู่ใต้หน้าจอนะครับ จะมีปุ่มโทรออก ปุ่มเมนู ปุ่ม power ใช้ร่วมกับปุ่มวางสายนะครับ ด้านบนจะมีเซ็นเซอร์ ปรับหมุนหน้าจออัตโนมัติ และเซ็นเซอร์ดับหน้าจออัตโนมัติในขณะโทรนะครับ ด้านขวาจะมีปุ่ม ปรับระดับเสียงสนทนา ปุ่มชัตเตอร์ ด้านบนนะครับจะมีพอร์ตไมโคร ยู เอส บี อยู่ ตรงกลางจะเป็นแจ็คเสียบช่องเสียบชุดหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ปุ่มล็อกและปุ่มปลดล็อก ด้านล่างไม่มีพอร์ตใดๆอยู่นะครับ มีแต่ช่องคล้องสายของข้อมือนะครับ ด้านซ้ายของตัวเครื่องไม่มีปุ่มและพอร์ตใดๆเหมือนกัน มีแต่ช่องสำหรับเปิดฝาหลังนะครับ ด้านหลังมีกล้องความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลวางอยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นลำโพง เรามาแกะฝาหลังกันดูนะครับ ชิป เอ็น เอฟ ซี นะครับ จะอยู่ตรงนี้ เมื่อแกะฝาหลังออกมาจะเห็นว่า ช่องใส่ Memory Card Micro เอส ดี นะครับ จะอยู่ด้านข้างของตัวเครื่อง ซิมการ์ดจะใช้เป็นแบบ Micro SIM ซึ่งอยู่ข้างในต้องถอดแบตออกก่อนนะครับ แล้วก็รูไมค์สำหรับถ่ายวิดีโอจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นลำโพง เรามาดูการใช้งานของ Nokia หกศูนย์สาม กันบ้างนะครับ Nokia หกศูนย์สาม จะใช้ระบบปฏิบัติการ Symbian Belle นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนวิดเจ็ตหรือ shortcut ได้ตามสไตล์นะครับ รวมถึงสามารถใช้งานหน้าจอหลักได้ถึง หก หน้าจอ พร้อมกันนั้นยังมีแถบเตือนหรือที่เราเรียกกันว่า notification bar ที่สามารถลากจากด้านบนลงมาได้นะครับ และยังมีปุ่มลัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิด Mobile Data Wi-Fi Bluetooth หรือแม้แต่ปรับเป็นโหมด Silent นะครับ Nokia หกศูนย์สาม ยังมาพร้อมกับ ซี พี ยู ความเร็ว หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ และมี จี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกราฟิก ทำให้เราเล่นเกมได้อย่างไหลลื่นนะครับ อย่างเกมฟรีใน Nokia Store ก็คือ Angry Bird มาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรใน การเล่นเกมบน Nokia หกศูนย์สาม รุ่นนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่ต้องการใช้งานด้านกล้องสักเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่ากล้องของ Nokia หกศูนย์สาม ไม่มี Auto Focus และไม่มีไฟแฟลชช่วยส่องนะครับ แต่กล้องของ Nokia หกศูนย์สาม ก็มีลูกเล่นต่างๆมากมาย หรือแม้แต่ Scene Mode ก็มีให้เลือกใช้นะครับ ปรับ Color Tone Face Detection หรือ Contrast White Balance ต่างๆ ข้อดีของ Quick Focus ก็คือกดปุ๊บถ่ายปั๊บครับ แล้วเราสามารถ ปรับแต่งกับ Image Editor ที่มากับตัวเครื่องได้เลยนะครับ ในส่วนของการบันทึกวิดีโอก็รองรับการบันทึกวิดีโอแบบ High Def นะครับ หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นั่นเอง นี่ครับ สามารถปรับได้ ในส่วนของการฟังเพลงนะครับ ก็ยังคงแสดงภาพปกอัลบั้มขนาดใหญ่ ทั้งแนวตั้งและแนวนอน สามารถใช้นิ้วเปลี่ยนเพลงได้นะครับ ปาดไปมา มี เล่นซ้ำเล่นแบบสุ่มให้เลือกด้วยนะครับ ในส่วนของการเล่นคลิปวิดีโอก็สามารถเล่นไฟล์ระดับ High Def ได้อย่างไม่มีปัญหา
Coming up, Avril on what it takes to make a hit record.
ด้วยหน้าจออัตราส่วน สิบหกต่อเก้า หรือ Wide Screen นั้นทำให้เราดูหนังหรือคลิปวิดีโอที่มีไฟล์แบบ Wide Screen ได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนครับ ในส่วนของการใช้งานเบราว์เซอร์บน Nokia หกศูนย์สาม ก็สามารถใช้งานได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ใช้นิ้วเพื่อเลื่อนไปเลื่อนมาได้ ขยาย ย่อ และสามารถใช้งานแท็บเพื่อเปิดเว็บไซต์ได้หลายเว็บไซต์นะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อของ Nokia หกศูนย์สาม นะครับ Nokia หกศูนย์สาม ยังสามารถใช้งาน สามจี ได้นะครับ โดยรองรับทุกเครือข่ายในประเทศไทยครับผม อีกทั้งยังสามารถใช้งาน Wi-Fi Bluetooth และที่สำคัญก็คือ เอ็น เอฟ ซี นะครับ โดยสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆที่รองรับ เอ็น เอฟ ซี เหมือนกัน ส่งไฟล์ต่างๆผ่านเครื่องโดยการแตะนะครับ ไม่ต้องจับคู่เลย อย่างเช่นกับหูฟัง Nokia Luna นี้นะครับ เพียงแค่แตะ ก็จะทำการเชื่อมต่อกับหูฟังได้ทันทีครับผม